เฮ้ย
มันเป็น basic ความรู้แล้วแบบเชี่ยกูพลาด
เครียดเลยคือกูแบบกูไม่เก่งด้านนี้แล้วก็รู้แล้วเราอ่อนชิบหายเลยแบบโอ้ สวัสดีครับผม jadenipat นะครับเรียกเจดก็ได้นะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่กับป้อนั่นเองเพื่อนผมนะเย่ก็ป้อเนี่ยก็ทำช่องด้วยนะทุกคนถ้าใครยังไม่รู้นี่ช่อง
สวัสดีครับ
YouTube ป้ออยู่นี่เลย
ป้อไหนเล่าครับไปกด subscribe กันด้วย
น่าแปะไปก่อน
ไปกด follow
อันนี้ IG ผมก็แปะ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  <laughs> เราก็ได้โอกาสนะฮะมาที่บ้านป้อนั่นเองตอนนี้เนี่ยเพื่อนผมเนี่ยเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนนู่นเพื่อนนี่เพื่อนเก่าเพื่อนย้ายเพื่อนอะไรคือเพื่อนเนี่ยทุกคนเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีมหาลัยกันเกือบหมดแล้วนะครับป้อเนี่ยก็มีมหาลัยเรียบร้อยจองตั๋วยากมากกว่าจะนัดเนี่ยจำได้ผมนัดประมาณเดือนที่แล้วแล้วคือมันนัดเดือนนี้
กูไม่ว่าง
แบบไม่ว่างสักทีตารางทองมากมาได้สักทีตอนนี้เราก็เลยอยากจะมาถามเกี่ยวกับพวกประสบการณ์การเข้ามหาลัยของ dek63 นั่นเองใครยังไม่รู้ว่า dek63 คืออะไรนะ dek63 คือ
ก็คือ dek63
โอ้ย dek63 ก็คือเด็กที่จะเข้ามหาลัยปี 63 นั่นเองครับก็คือปี 2563 ก็ปีนี้แหละน้องๆที่ยังไม่รู้เรื่องหรือว่ารู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยอธิบายให้ฟังแล้วจะมาถามเกี่ยวกับพวกประสบการณ์การเข้ามหาลัยของคุณป้อและก็ผมเองนะฮะ
ก็คือจะเป็นภาคไทยกับภาคอินเตอร์
ใช่แต่ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ก็กดแจ้งเตือนไว้ด้วยตรงนี้เลยกดไว้ก่อนเลยกดไว้ช่องนี้ก็ช่องป้อนะครับ
เอาจริงๆป่ะความรู้สึกหลังจบม.6 อ่ะมันเป็น feel ที่แบบกูเป็นรุ่นพี่แล้วกูเดินทางมาทั้งหมด6ปีจากม.1 ไปสู่ม.3 ไปม.4 ไปม.5 ไปม.6 มันคือรุ่นพี่ที่แท้ true เราก็คือจะกะกันยังไงก็ได้ในโรงอาหาร
อ๋อ เรามีพาวแล้ว
เขามีพาวแล้วก็หลังจากที่เราสอบเสร็จของโรงเรียนเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ไปกินเลี้ยงกับเพื่อนแต่ด้วยที่ความมันเป็นแบบอะไรเลี้ยวๆต่อๆเนอะ
หัวเลี้ยวหัวต่อ <laughs>
หัวเลี้ยวหัวต่อหัวเลี้ยวหัวต่อของการเข้ามหาลัย
ใช่ใช่
เราก็จะไปกินข้าวเพื่อนด้วยความที่แบบอารมณ์แบบประมาณว่าอีกหนอจะดีใจที่จบม.6 ก็ไม่เสียใจที่เราต้องสอบมหาลัยก็ไม่ก้ำกึ่งอธิบายไม่ถูกเหมือนกันต้องลองไปเผชิญเอาเอง
จะดีใจก็ไม่ได้จะเสียใจก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้เหมือนกัน
อัดอั้น
มัน
อัดอั้นกูไปต่อเหรอยังก็ยังนะ
ก็ยังแต่ว่าก็ไม่ได้กลับไปข้างหลังอยู่ตรงนั้นแหละ
ความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเหงาเหมือนกันนะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่จบจากอเมริกาไงตอนนั้นเราไปแลกเปลี่ยนด้วยแล้วเขาให้เรียนเกรด12เป็นก็คล้ายๆกับม.6 ที่ไทยแหละประเด็นคือเราไม่ได้สนิทกับเพื่อนที่นั่นแบบสนิทเหมือนกับที่ไทยอ่ะประสบการณ์มันก็จะเหงาๆว่าไม่ได้เฮฮากับเพื่อน
เราจะไปแบบถ่ายรูปคอนเกรสกลุ่มกับใครดี
ใช่ใช่ ไม่มันไม่ได้ feel เหมือน lonely มัน feel เหมือนกับเราไม่ได้เฮฮากับเพื่อนเก่าเราอ่ะ
อ๋อโอเคแบบไป
feel เหมือนนั้น ใช่ใช่สำหรับตัวผมมันก็เคว้งๆนะประสบการณ์
ก็เข้าใจว่าคือมึงไปอยู่อเมริกาแล้วเพื่อนเขาอยู่ไทยกัน เด็กๆทุกคนใช่ปะไม่ใช่เด็กๆเป็นแบบนักเรียนทุกคนที่จบม.6 ความฝันคือมหาลัยเนี่ยจุฬาลงกรณ์ตั้งแต่เกิดมาเหมือนก็โดนแบบยัดเยียดว่าจุฬาจุฬา
มันเป็นภาพพจน์ไปแล้วอะว่าผู้ใหญ่เนี่ยมองว่าเด็กจบจุฬามาเนี่ยมีความสามารถ
มัน ทุกคนก็เลยมุ่งเป้าไปที่จุฬานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะมุ่งเป้าไปที่จุฬานะแต่ว่าไม่ใช่แค่มหาลัยเดียวที่เรามุ่งเป้าไปคือเป็นมหิดลด้วยเนื่องจากเราก็ไปดูแบบไป survey ชอบความธรรมชาติส่วนพฤกษศาสตร์พฤกษชาติของเขาอ่ะ
อ๋อชอบความเป็นมหาลัยต้นไม้เยอะมาก
อันนี้พูดในสายแพทย์สัตวะนะเพราะว่าเราอยากเข้าพวกนี้ส่วนอันอื่นก็ไปหาข้อมูลกันเอาเอง requirement ของพวกนี้คือเราต้องสอบกสพท
สอบคัดเลือกเหรอ
ซึ่งกสพทมันจะประกอบด้วยความถนัดแพทย์9สามัญ2ตัวเนี้ยล้วนๆ9สามัญ 70% ความถนัดแพทย์ 30% อันนี้ก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันเอาเองแล้วกันนะฮะ
ส่วนของผมเนี่ยตอนช่วงจะตัดสินใจเลือกมหาลัยนะครับผมก็จะเลือกจุฬากับมหิดลเหมือนกับป้อเลยตอนนั้นอยากดูไว้เพราะว่าความรู้สึกเดียวกันเลยมันเหมือนกับเป็นค่านิยมของคนไทยไปแล้วว่าเด็กเก่งต้องเข้าจุฬาแต่มันก็จริงนะฮะเพราะว่าจุฬาเนี่ยมันมี ranking ของมันใช่มันดีจริงอันนี้ไม่เถียงนะไม่ได้
มันก็ดีจริง
anti อะไร requirement มันต้องการ SAT ประมาณ 1,100 ขึ้นนะฮะไม่เป๊ะหรอกแต่ละคนที่ยื่นไปมันขึ้นอยู่กับเพดานของคะแนนแต่ละปีอะสำหรับอินเตอร์นะฮะใครสูงขึ้นก็เรียงตามสูงมาต่ำแล้วก็จะมี
เออ
interview อีกอะไรอย่างนี้ส่วนของมหิดลที่ผมเข้าเนี่ยเขาก็ต้องการพวก IELTS หรือว่าคะแนน GED หรืออะไรที่บอกว่าเราจบม.6 IELTS นี่ก็ต้องการอย่างไรเป็นคะแนน base ภาษาอังกฤษนะครับใครอยากจะเข้าอะไรสำหรับปี dek64 หรือ dek65 เนี่ยต้องไปดูกันใหม่แต่ละปีนะครับแต่ละ
เพราะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่เหมือนกัน
ใช่แต่ละปี requirement เพราะว่ามันเปลี่ยนบ่อยมาก
ต้องบอกก่อนว่ามันจะมีเป็นสอบของระบบ TCAS หรือว่า Admission
อ่าฮะ
กับสอบตรงของมหาลัยอ่ะขอเรียก TCAS แล้วกันเนอะ TCAS มันจะแบ่งเป็นรอบ1รอบ2รอบ3รอบ4รอบ5รอบ1มันเป็น portfolio รอบ2เป็นเหมือนโควต้ารอบ3เป็นสอบที่ทุกคนจะเข้าได้กันรอบนี้รอบ4เป็นรอบเก็บตกรอบ5คือเป็นรอบของรับตรงอิสระอันนี้จริงเราก็ยื่น port ไปเป็นของศิลปากรไม่ติดครับ
อืม อืม เศร้าเลย
รอบ2เป็นโควต้าโควต้านี้เราใช้โควต้าเป็นโควต้าของค่ายจิตอาสามันจะมีโควต้าแต่ละพื้นที่แต่เราใช้โควต้าจิตอาสาของโรงเรียน co กับธรรมศาสตร์แล้วก็ยื่นไปแต่ทำไมครับไม่ติด
ไม่ติด โอ้ยเศร้าเศร้า
ไม่ติดครับ
ต่อต่อ
รอบ3เป็นรอบสอบที่ทุกคนต้องสอบอาทิเช่น GAT PAT 9สามัญกสพท blah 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 เงี้ยแล้วก็โอเน็ตอีกอันหนึ่งเราก็สอบไปเรียบร้อยปุ๊บแต่คะแนนที่นี้มันต่ำตมอยู่ในระดับที่ไม่สามารถเข้าแพทย์ได้ตามเป้าหมายของเรา
อยากเข้าแพทย์
เราก็เลยตัดสินใจรอบ3เราไม่ยื่นเราไม่ได้ยื่นไปคะแนนส่วน GAT 9สามัญกสพทที่เราอุตส่าห์ไปสอบมาอุตส่าห์อ่านแทบตายกูก็ไม่ได้ใช้ตรงนั้น
โอ้
รอบ4 เป็นรอบสุดท้ายที่เรากะว่าเราจะยื่นไง
โห
GAT กับ PAT 2อย่างยื่นไปตอนแรกเราได้เภสัชที่มสยามกดยืนยันสิทธิ์ไปเรียบร้อยเภสัชมสยามนะตอนนั้นและอันนึงขอเราเพิ่มหน่อยเป็นรอบ5นี่คือรอบรับตรงอิสระคือเราจะใช้ยื่นคะแนนแต่ละมหาลัยแล้วเขาก็จะไปรับของเขาเองอันนี้ก็คือเรื่องของมหาลัยไม่เกี่ยวกับ
เภสัช โอเค
TCAS
ภาคไทยเนี่ยมี5รอบเลยอย่างเยอะอ่ะอันนี้คือ5ภาคไทยนะ
มีอีก <laughs> กูมีอีก
อ่ะเราต่อ
เป็นรอบสอบตรงรอบสอบตรง
<laughs> โอ้พี่ก็อ่ะสอบตรง
ไปสอบของรังสิตมาเป็นสอบแพทย์เหมือนกันก็ทำไมครับก็ไม่ติดอีกครับผมมันเกิดก่อนที่เราจะสอบ
อืม
admission ไงมันก็แป้วไปนิดนึงก็ไม่เป็นไร
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สอบตรงรอบที่2หลังที่เรารู้ว่าเราได้เภสัชไปสอบแพทย์ของมสยามรอบที่1ก็ไม่ติดอีก
โอ้โห
เอามาอีกรอบหนึ่งเพิ่งผ่านประมาณเดือนหนึ่งอ่ะก็ไปสอบมาเอาปกติ
อ่ะ อื ม โอ้ดีเลยเข้าเลย
เข้าเป็นแพทย์มสยามไปนะฮะ
อืมปกติก็แพทย์มสยามนะฮะ ที่เล่าไปว่าจะเข้า Com Arts กับ muic ใช่ป่ะ แต่ว่าพอหลังจากที่เราแลกเปลี่ยนมาหรืออะไรเงี้ย opinion เราเปลี่ยนเราไม่ชอบเมืองแล้วอะเราอะไม่อยากเรียนในเมืองเลยเว้ย กลายเป็นว่าไม่อยากเข้าจุฬาเฉยเลยสุดท้ายเราก็เลยเราจะเพ่งเล็งแค่
อ๋อ
muic อย่างเดียว และคือสิ่งที่ผมสอบอย่างแรกเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับของพวก TCAS เพราะว่า muic เนี่ยจะไม่ได้เข้าร่วมกับ TCAS นะฮะ muic จะรับของเขาเอง เพราะว่าเวลาจะเข้า muic ใช่ป่ะเขาก็จะส่งชื่อไปใน TCAS เอง สิ่งแรกเนี่ยก็คือ SAT อะผมสอบตั้งแต่ที่อเมริกาแล้วจ่ายเงินแล้วก็ไปเลือกสอบที่อเมริกาเลยคือ host เนี่ยเขาพาไปส่งที่โรงเรียนอื่นเพื่อไปตั้งสอบ SAT ไว้โอเคก็ได้คะแนนมาแล้วคือ SAT เนี่ยเตรียมไว้เผื่อ ใช้คะแนน math ในอนาคตรู้สึกว่ามันเก็บไว้ดีกว่า
ไม่เก็บได้กี่ปี
เก็บได้2ปี SAT เก็บได้2ปี SAT เป็นคะแนน math กับอังกฤษนะครับแต่ผมอยากได้ math ไงพอกลับมาไทยเนี่ยก็เตรียมตัวสอบ IELTS ครับ IELTS เนี่ยก็จะเป็นคะแนนแบบพวกวัดระดับภาษาอังกฤษไง muic เจ้า6ใช่ป่ะแต่ไปสอบครั้งแรก IELTS ครั้งแรกไม่ผ่านได้ 5.5 เศร้าไปละพยายามใหม่ติวนู่นนี่ติวนู่นนี่สอบใหม่ก็ 5.5 นี่รอบ2นะ
เป็นกูกูเผาแล้ว
<laughs> เราเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้เว้ยจนกว่าจะถึงที่สุดจริงๆอะเรียนอีกเรียนอีกหนึ่งรอบ3ก็ไม่ผ่านอีก
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ได้ 5.5 เหมือนกันผมเหนื่อยจนโอเคเราถือว่าเราพยายามส่วนนี้ไปแล้วเราไม่ได้มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือสอบตรงเหมือนกับป้อสอบตรงมาแล้วก็จะจัดสอบตรงฮะก็จัดสอบตรงเนี่ยแล้วก็ไปสอบตรงกันโอเคก็ทำนู่นนี่นี่โอเคก็ติดว่ะสอบตรงครั้งเดียวติดเลยมันจะเป็นนี่
มันคืออะไรมันคือ
มันคือ Pre College ที่เข้าอ่ะแต่ว่ามันเรียนในมอเหมือนกัน PC นะฮะเขาเรียก PC ก็คือเรียนก่อนสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยเข้าจริงค่อยไปเลือกแล้วเข้าจริงอันนี้เป็นระบบของ
แล้วค่อยไปเลือกไม่รู้
muic ก็คือยังไงก็เข้าไปเรียนก่อนที่เรียนตอนนี้อยู่ก็คือ PC นะครับที่เข้าอยู่ตอนนี้มันจะมี PC 1 2 3 4 ใช่ป่ะไล่ไปตอนนี้เนี่ยตอนนี้อยู่4แล้วฮะใกล้จะเข้า muic แล้วช่วงกันยายนจะเข้าเรียบร้อยแล้วเข้าปลายปีครับผม
ความเสียใจ ความเสียใจมีโอ้โหแม่ง
เอาแบบมากๆสุดเลยมากสุดเลย
อันนี้ขอย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มอ่านหนังสือตอนนั้นเลยได้ปะคะแนนไม่ได้ดีมากไม่เรียกว่าโง่เรียกว่าไม่รู้อะไรสักอย่างไม่รู้สิ่งที่เขารู้กันแล้วโอเคปะเราก็เริ่มอ่านหนังสือใช่ไหมแต่ด้วยที่ความอ่านหนังสือแล้วแบบกูไม่มีทางเข้าหัวเลยกูไม่เข้าเลยอ่านหนังสือไปไงก็ไม่เข้าก็เริ่มแบบมีท้อนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรพยายามใหม่อ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่านจนมันเข้าหัวจำได้ไม่พอต้องใช้ให้เป็นนะฮะความเสียใจอันดับแรกก็คือเข้าไปในห้องสอบไม่เห็นตรงกับที่กูอ่านมาเลยวะ
อืม อืม เศร้าดินี่เศร้าแบบเศร้าแบบไม่ตรงเลยยังไงต่อ
เปิดมาข้อ เสียใจแรกผ่านไปเสียใจที่2ก็คือตอนประกาศผลสอบขอไปตอนโอเน็ตละกันนะแพทย์มันต้องมีเกณฑ์โอเน็ตผ่าน 60% ขึ้นไปใช่ไหม
60% ของแพทย์
60% คือมันใช้เกณฑ์พิจารณานี่จ้า289จ้าไม่ผ่าน
ของโอเน็ตอ่ะ ถึง 60ไหมถึง60ไหมไม่ถึงเท่าไหร่กันอ่ะ
ไม่ถึง 60 ประมาณ 57 58 ยื่นไม่ได้ยื่นแพทย์ไม่ได้เลยเราไม่สามารถยื่นแพทย์ได้เลยตอนนั้น
อุ้ยยังไม่ได้เลยคือยื่นไม่ได้เลย โอ้ มัน strict จริงๆนะอันนี้เครียดเลยก็เครียดเลย
ครั้งที่เรามั่นใจว่าคะแนนโอเน็ตคือมันเป็นแบบเหมือน basic ความรู้มันเป็น basic ความรู้แล้วแบบเชี่ยกูพลาดโอเน็ตแล้ว
อืม อืมอืมอืม ตอนนั้นเสียใจเยอะไหมแบบ
ไม่เก็บเพราะเรา move on move on ไว้
จัดการกับความรู้สึกเก่ง
แล้วเสียใจที่3ก็คือรอบแรกของม.สยามอ่ะ
อันนั้นก็ยิ่งเสียใจเลย
มหาลัยเขาพูดเลยนะตอนสัมภาษณ์มหาลัยม.สยามยินดีต้อนรับวันประกาศชื่อไอ้เหี้ยไม่มีชื่อกู
เหมือนเราทำน้ำตาดิ
ส่วนเราทำน้ำตาไม่ติดสำรองด้วยตอนนั้น
แบบ จริงเรื่องเสียใจเนี่ยไม่ค่อยเกิดกับผมเท่าไหร่แต่พอมันเกิดมันหนักมากเลยเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากก่อนเราไปแลกเปลี่ยนปุ๊บแล้วก็สอบ GED แล้วก็สอบครั้งเดียวผ่านหมดเลยโอ้โหโคตรมั่นใจเลยตอนนั้นอะสอบผ่านหมดสอบเทียบเท่าม.6 ผ่านไปอเมริกาสอบ SAT ก็ผ่านเกณฑ์ที่เราต้องการคือเราต้องการ math เกิน500มันก็เกินเราชิลเลยตอนนั้นกลับมายังไงเราต้องเก็บตก IELTS ให้ได้คือมั่นใจว่าต้องทำให้ได้แล้วพอกลับมาเนี่ยสอบ IELTS รอบแรกเนี่ยที่ได้ 5.5 เราได้ Writing 5.5 เป็นวิชาที่ต้องฝึกฝนมาพอสมควรนะกว่าจะได้แบบจริงๆอ่ะมันเป็น essay อะทุกคนการเขียน essay มันต้องมีไอเดียหลายๆอย่างแล้วแบบบอกเลยว่าเป็นคนหนึ่งที่อ่อนด้านนี้มากๆสำหรับ writing นะ speaking หรือ reading เนี่ยอันนี้เราได้แล้วพอ รอบ2รอบ3มันบอกว่าเราได้ 5.5 อีกอะแล้วก็รู้แล้วเราอ่อนชิบหายเลยโอ้เครียดเลยคือกูแบบกูไม่เก่งด้านนี้แบบเขียนอะเพราะว่ามันเอาทุก skill ไงมันเอาฟังพูดอ่านเขียนจนเรายอมแพ้สำหรับ IELTS แล้วเราก็ไปสอบตรงแต่คือตอนนั้นเนี่ยพอเราเข้าได้มันก็ดีใจขึ้นมาหน่อยแต่ช่วง IELTS หนักสุดสำหรับเราแล้วเพราะเราไม่ติดตั้ง3รอบอะครอบครัวเราก็หวังเนี่ยมันก็เครียดอะมันเป็นอนาคตเลยนะเรื่อยๆอะมันก็ผ่านไปเรื่อยๆว่า
แล้วก็ move on ออกมาได้แล้ว
ใช่ตอนนั้นต้อง move on อะ
แต่ประเด็นสำคัญคือค่าสอบ IELTS
6,900 3รอบโอ้เยอะๆสูงมาก
เกือบ 20,000 นะฮะแต่ก็จะไปสอบใหม่ไหม
ก็ 20,000นะ ไม่สอบแล้ว PC ไปเรื่อยๆแล้วพอเรียนจบก็เข้า muic เหมือนกันก็ว่าจะต่ออย่างนี้แหละไม่สอบแล้วคงไม่สอบแล้ว
เด็ก XX ทุกคนนะฮะ
เด็ก XX
เด็ก XX
ทำไมมาดู parody อย่าง
ที่เขาจะมาดูว่าอาจจะแบบอยู่ป.1 หรือว่าอาจจะเป็นเด็ก70เด็ก80 ก็ถ้าอยากทำอะไรแล้วก็ลองไปทำดูค้นหาตัวเองในสิ่งที่มันใช่อ่ะนะแล้วก็อย่ายอมแพ้ความพยายามอ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าความฝันที่มีถ้าเรามีความฝันแต่เราไม่มีความพยายามมันสูญเปล่าใช่ไหม
โอ้ ใช่
มัสอ่ะอย่ายอมแพ้แล้วก็พยายามต่อไปเรื่อยๆ
ครับผมทุกคนเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการค้นหาตัวเองน้องๆเด็ก64 65 66 67 68 69 70 71 72 พอแล้ว
2 7 3 7 4 7
<laughs> อยากแนะนำให้น้องๆเนี่ยรู้ว่าตัวเองชอบอะไรก่อนอย่างแรกเลยเพราะว่าถ้าน้องเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองถนัดอะไรหรือว่าชอบหรือว่าอยากเข้าอะไรหรืออยากเป็นอะไรในอนาคตเนี่ยอนาคตน้องจะ blank มากไม่มันจะไม่ยากมัน
มันจะยาก
blank
ไม่มี passion อย่างนี้เหรอ
น้องจะไม่มีความสุขในสิ่งที่ตัวเองจะเรียนหรือสิ่งที่ตัวเองจะทำในอนาคตอ่ะลองค้นหาตัวเองก่อนนะช่วงม.ต้นม.ปลายเนี่ยมันไม่มีใครเกิดมาไม่เก่งด้านอะไรเลยหรอก
ใช่ทุกคนเก่งหมดแต่แบบ
ใช่ใช่เก่งในด้านของตัวเอง สำหรับใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์และก็ subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยตรงนี้เลยนะครับช่องผมแล้วก็ช่องป้อ
พ่อไหนเรา
ไหนเล่านะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราโซเชียลมีเดียต่างๆขึ้นตรงนี้นะแปะ IG แปะ IG ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรกับป้ออีกก็อย่าลืม Comment ไว้ข้างล่างใต้คลิปไว้เลยเนาะโอเคนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย